ให้เข้าธรรมะได้ง่ายนะแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เข้ามาได้อย่างง่าย เพราะฉะนั้นข้อความนี้พระองค์ตรัสกับท่านพระอานนท์อย่างไรมาฟัง เป็นมงคลสูงสุดสิ่งอันดับแรกที่เราได้ฟังพุทธพจน์ ที่พระเจ้าตรัสกับท่านพระอานนท์ นะครับเป็นเล่มแรกสำหรับวันนี้ ท่านจะเห็นว่ากับผมนำมาสองค่ายเคยบอกท่านไอ้ไม่ค่ายเดียวกันแหละ เล่มฟ้าเล่มแดงมมรเหมือนกันหมดเนาะ แต่เล่มฟ้าเป็นเล่มที่ออกก่อน ส่วนเล่มแดงออกทีหลัง แต่ตอนมมรออกเล่มฟ้าอิติปิกะ อิติปิกะที่อยู่ในมือถือท่านน่ะ ออกเวลาคีย์ปั๊บเจอปั๊บเปิดหน้านี้ตรงเป๊ะเลย แต่เล่มแดงอ่ะสมมติว่าเราคีย์อยู่หน้าร้อย แต่เล่มเนี้ยไม่ใช่หน้าร้อยเกินกว่านั้นหน้าไหนไม่รู้หากันตายเลยคนเนี้ย แต่ก่อนผมซื้อเล่มแดงมาหาทายหูหน่วยกว่าจะได้สูตรหนึ่งต้องค้นค้นค้น เจอข้อก็ยังดียังหาข้อได้เนาะแต่เจอหน้าเสร็จ ก็เลยต้องไปซื้ออีกเก้าสิบเอ็ดเล่มมาเล่มฟ้าถ้าว่ามีสองเล่มเล่มแดงกับเล่มฟ้า แต่ท่านไม่ต้องซื้อก็ได้นะ อย่าลืมโหลด เข้ามือถือนะอีติปิฎกะสามค่ายเลยครับมจรมมรบาลีสยามรัฐเบอร์ถือมีให้เป็นประโยชน์ มีพระไตรปิฎกอยู่ในนั้นตลอดคีย์ได้เลยอ่านได้เนาะ ใครยังไม่ได้โหลดโหลดซะ เอาภาพความทรงจำ อดีตเคยสวยลบล้างไปเถอะไม่มีประโยชน์มองแล้วเจ็บปวด แต่บางคนไม่ยอมแพ้นะ เอาไทม์ไลน์โปรไฟล์ตัวเองเอาสมัยอายุยังน้อยๆมาใส่จนจำไม่ได้เลย เปลี่ยนซะเถอะชราก็ให้มันใส่ภาพชราเนี่ยดีสุด ขอบอกในฐานะเพื่อนรักกันนะ ไม่ต้องมากขนาดนั้นหรอกเอาพระพุทธรูปมาแทนตัวเองอะบาปกรรมครับ เอาออกไปซะเชื่อเรา ถ้ามีสิทธิ์เอาอะไรเอาภาพพระพุทธรูปมาเป็นโปรไฟล์แทนท่านน่ะ กล้าไปหรือเปล่า เอาออกไปนะเชื่อเรานะอย่ามาเลยแทนครับเราไม่รู้ว่าท่านจะเอาหน้าอะไรมาก็ไม่รู้ว่า อย่าเอา เราเป็นมนุษย์นี่แหละดีแล้วอย่าเอาแมวเหมียวน้อยผู้น่ารัก อย่าเอาอะไรก็ได้ผีเสื้อบิน เอาตัวเรานี่แหละดีแล้วเราจะได้ส่งดูนะอ๋อคนนี้ถามธรรมะบางทีคนส่งมาข้าพเจ้าไม่รู้ใครเลยนะตกลงจะตอบไหมเนี่ยไม่ตอบ เพราะคุณไม่เปิดเผยความจริงแล้วฉันจะไปตอบแกได้ยังไง เล่นไลน์ยังปกปิดตัวเองเลยแล้วเมื่อไหร่จะบอกความจริงแก่ตัวเองล่ะเนาะ สรุปนะอันตรายที่สุดอย่าเอาพระพุทธรูปแทนท่าน มากไปครับ เรียนธรรมะแล้วอย่ามากไปเชื่อเรา พระพุทธรูปแล้วท่านกล้าเล่นเดี๋ยวพระพุทธรูปแล้วคำพูดออกจากภาพพระพุทธรูปออกมา ไม่ควร ไม่ควรนะที่พูดจริงใครทำไว้ก็เปลี่ยนซะแล้วไปกาเยนะเอาแต่เรากาเยนะทุกรอบแล้วเนาะ ข้อความในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบข้อนี้โดยปริยายเหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะการแสวงหา เพื่ออะไรล่ะเพื่อได้ลาภสักการะมา ดูก่อนอานนท์ถ้าการแสวงหาไม่มีกับใครในภพไหนๆในทุกหนทุกแห่งแล้ว เมื่อไม่มีการแสวงหาแล้วลาภสักการะจะปรากฏไหม ไม่ เมื่อลาภสักการะไม่ปรากฏเหมือนกันหมดจะทุกข์กันไหม ไม่ถูกแต่ทุกวันนี้เพราะอะไรครับลาภสักการะ พูดง่ายๆเลยทุกวันนี้ที่ประเทศไทยวุ่นวายคือลาภสักการะป่ะอยากได้สิ่งที่ตัวเองพึงปรารถนาลบราฆ่ากันแทบตายในทั้งโลกก็คือลาภสักการะนี่แหละ ในที่สุดลาภสักการะยั่งยืนหรือเปล่า ทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นน่ะเนาะ เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์เหตุนิทานสมุทัย คำว่าเหตุก็คือเป็นเหตุคำว่านิทานก็เป็นเหตุนะ ที่เราอ่านเป็นอะไรนิทานคาถานิทานคาถาอย่าเป็นว่าเป็นเรื่องเล่านิทานนะนิทานน่ะเอาของพุทธศาสนาไปเล่าแล้วกลายเป็นนิทานปรำปราไปแต่นิทานในพุทธพจน์คือความเป็นเหตุ นั้นเรียกเหตุก็ได้เรียกนิทานก็ได้เรียกสมุทัยก็ได้ เป็นอะไรหมดไวยพจน์หมายความว่าเหตุด้วยทั้งทั้งสิ้น นั้นพระองค์เล่าเรื่องราวในชาดกเป็นเหตุในอดีตหรือเปล่า เหตุที่ทำชาตินั้นอย่างนั้นเป็นเหตุทั้งสิ้นแม้นิทานในเรื่องที่พระองค์เล่าเรื่องราวในชาดกเป็นเหตุ แต่บางคนไม่รู้หรอกชาดกไม่อ่านหรอกเป็นนิทานแต่งขึ้นมาใหม่บอกใจเย็นๆอย่าพูดอะไรมากกว่านี้ถ้าเกี่ยวกับธรรมะไม่รู้อย่าพูดนะเพราะวจีเพียงคำคำเดียวก็มีความหมายไปสู่อบายได้นะ ใช่ปะ โดยที่พระองค์กล่าวสมณะโลคำเดียวแท้ๆเลยเนี่ย บำเพ็ญทุกขเรียถึงหกปีเพราะเรื่องศาสนาอะไรถ้าไม่แน่ใจอย่าพูดไป อุ้ยนิทานไม่เอาแต่งเองแต่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นคำว่าเหตุนิทานสมุทัยเป็นเหตุแห่งการเข้าถึงลาภสักการะใช่ปะนั้นคำว่านิทานหมายถึงอะไรเหมือนกันเหตุ ก็คำว่าก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยตัณหาและอานนท์ จึงเกิดการแสวงหาไหมงั้นต้นเหตุแห่งแสวงหาคือตัณหาเปล่า พอตัณหาเลยแสวงหา เมื่อแสวงหาแล้วจึงได้สิ่งที่ควรได้คือลาภสักการะมาเป็นของตน เพราะฉะนั้นในสูตรนี้พระองค์ทรงตรัสการแสวงหาตัณหา ได้มาก็คือลาภสักการะต้นเหตุก็คือเวทนา อย่างเวทนาบางคนดีอยู่แล้วแต่ต้องการเวทนาที่ดีกว่านี้ไหม ดีกว่าละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเลยแสวงหาของที่ละเอียดขึ้นมาเนี่ยแหละ นั้นต้นเหตุของการเกิดตัณหา เราต้องเป็น ทำให้ป้องกันไม่ตัณหาเกิดต้องรู้ที่ตัณหาหรือรู้ที่เวทนา รู้ที่เวทนานะ เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสเล่มที่สิบสาม เกี่ยวกับเรื่องลาภสักการะต้นเหตุก็มาจากตัณหา เนาะแสวงหาลาภสักการะทุกสิ่งทุกอย่างหมดเสร็จหมด คราวนี้มาดูเล่มที่สิบเจ็ดบ้างครับ พระไตรปิฎกเล่มหนึ่งนะวันนี้ เล่มที่สิบเจ็ดฉบับม มร ใน มัชฌิม นิกาย ในมูลปัณณาส อ่าพูดถึงอรรถกถาหน่อยนะอรรถกถาเล่มสิบสาม ชื่อว่าสุมังคละ วิลาสินี อรรถกถา ส่วนเล่มที่สิบเจ็ดชื่อว่าปปัญจสูทนี อรรถกถา เล่มนี้ ตามที่บอกอะพระสารีบุตรแหละ และมี ลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรถามว่าใต้เท้าขอรับ ยังมีเหตุปัจจัยไหมหนอ ที่เป็นเหตุให้ตัณหาเกิด ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าคุณก่อนที่คุณจะรู้ว่าอะไรเป็นเหตุให้ตัณหาเกิด คุณต้องรู้จักตัณหาก่อนหรือเปล่า ต้องรู้จักตัวตัณหาก่อนแล้วไปค้นหาเหตุเจอ ฉะนั้นคุณคุณต้องรู้ว่าตัณหาเป็นอย่างไร คุณตัณหามีหกตัณหา ต้องรู้ก่อนตัณหาที่เกิดทางตา อาศัยจักขุสัมผัสสะชาเวทนาที่มีรูปารมณ์เสวย เมื่อรูปารมณ์เสวยแล้วกลับไปยินดีในรูปารมณ์กลายเป็นรูปตัณหา เพราะอาศัยโสตะสัมผัสสะชาเวทนา เวทนาที่เสวยอารมณ์ทางการได้ยิน ยินดีพอใจการได้ยินจึงเรียกว่าสัทธตัณหา ยินดีพอใจในทางกลิ่น รู้รสรู้สัมผัสความนึกคิด จึงเกิดด้วยตัณหาหกคุณได้แก่รูปตัณหา สัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาและธรรมตัณหา เมื่อนั้นพระสารีบุตรคุณเมื่อคุณรู้เหตุแห่งการเกิดตัณหา เมื่อนั้นคุณก็สามารถที่จะดับที่เหตุไม่ได้ดับที่ผล แต่ก่อนที่จะรู้เหตุต้องรู้อะไรก่อนรู้ผล เมื่อรู้ผลไปหาเหตุและเวลาดับไปดับที่เหตุผลถึงจะดับได้ และอะไรเป็นเครื่องดับ เวทนาได้หมดจดละ คุณพระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสเครื่องดับของเหตุมีทางเดียวคือ มัชเชนธรรม คือหนทางสายกลางกลางได้แก่อริยมรรคองค์แปดคุณเป็นตัวดับ แล้วตัวไหนดับตัวแรกแหละสตินั่นแหละตัวกั้นปัญญานั่นแหละตัวปิด ใช่หรือเปล่าก็คือสติปัฏฐานนั่นแหละเป็นตัวอะไรนั่นเองปิด นั้นเรื่องนี้พระสารีบุตรได้สอนลูกศิษย์ของตนนั่นเองนั้นทำให้เราทราบว่า เวทนามีบทบาททำให้เกิดอะไรตัณหาแต่ก่อนที่จะรู้เวทนาเป็นเหตุต้องรู้ชัดเจนในอะไรก่อนตัณหาว่าช่องทางมาอย่างไร เมื่อช่องทางมาจากอะไรเวทนาเสวยแล้วก็ไปดับที่ไหนดับที่ต้นเหตุเลย ตัณหาจึงไม่มี ข้อความที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหน้าที่สี่ร้อยสามสิบสี่ ภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลถามท่านพระสารีบุตรว่าใต้เท้าขอรับ ท่านพระสารีบุตรตอบว่าคุณ อริยสงสาวกจะต้องเป็นผู้รู้ชัดในตัณหาก่อน เมื่อท่านรู้ชัดว่าตัณหาเป็นอย่างไรมีหกอย่างแล้วท่านก็จะรู้ว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดตัณหา เมื่อนั้นท่านย้อนรู้ว่าเพราะอาศัยเวทนานั่นเองเป็นเหตุให้เกิดอะไรครับตัณหา เมื่อนั้นสิ่งที่จะดับตัณหาก็คือดับเวทนาแล้วเอาอะไรเป็นเครื่องมือในการดับเวทนาล่ะ ก็ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดคุณนี่แหละเป็น สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสสอนเป็นความเห็นที่ถูกมีความเห็นตรงประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนมาสู่พระสัทธรรมนี้นี่คือสิ่งที่ท่านพระสารีบุตรสอนลูกศิษย์ของตน งั้นก่อนที่ จะรู้ถึงเหตุปัจจัยต้องรู้ผล เมื่อรู้ผลสาวหาเหตุเมื่อสาวหาเหตุดับที่เหตุผลถึงจะกลับมาดับได้ ถูกไหมครับแต่คนเราส่วนใหญ่ เราค้นหาเหตุไหมไอ้คนเรารู้ผลไหมว่าเกิดอะไรไม่รู้ เมื่อไม่รู้เสร็จเราก็ไม่หาเหตุ เมื่อไม่รู้เหตุแต่ส่วนใหญ่เราดับปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ดับที่เหตุหรือดับที่ผล ผลนะมันเลยดับไม่ได้สักทีไง นี่แหละของปฏิจจ์ที่ท่านสอนอ้าวคนนี้มาดูเล่มเจ็ดเจ็ดในหมวดของพระอภิธรรมบ้างละ พระไตรปิฎกวันนี้ที่เราได้เสกกันสามเล่มก่อนคือเล่มเจ็ดเจ็ดฉบับมมล เล่มนี้เป็นของอภิธรรมบ้างแล้ว อยู่ใน อภิธรรมปิฎก นะครับเล่มเจ็ดเจ็ดอยู่ในอภิธรรมหมวดที่สอง ถ้าพูดหมวดสองท่านต้องนึกออกแล้วก็ได้แก่วิภังค์ สังวิทาปุปายะปะ ได้แก่วิภังคปกรณ์ วิภังคปกรณ์อรรถกถาท่านนี้มีนามว่า สัมโมหะวิโนทนีอรรถกถา เล่มนี้เป็นการบอกให้รู้ว่าตัณหา มีอยู่สามอย่าง ตัณหาอย่างย่อสุด ได้แก่ตัณหาสาม ได้แก่หนึ่งกามะ ตัณหาสอง ภวะตัณหา แล้วก็ขาดศูนย์คือวิภวะตัณหา องค์ธรรมก็คือตัวทั้งหมดคืออะไรนั่นเอง โลภะเจตสิกที่ในโลภะแปดดวง ถ้าตัณหาว่าโดยความเป็นไปแห่งอารมณ์ ตัณหาว่าโดยอารมณ์มีหกอย่าง มีอะไรบ้าง มีรูปะ ตัณหาเป็นต้นจนที่สุดคือ ธรรมะตัณหาเป็นระดับที่หก ตัณหาว่าโดยพิสดารมีมากถึงหนึ่งร้อยแปด ได้แก่อะไร ได้แก่ตัณหา สามคูณกับอารมณ์เท่าไหร่ หกเป็นสิบแปด อารมณ์เหล่านี้อดีตเราเคยมีมาหรือยัง ปัจจุบันยังเยอะอยู่ไหม อนาคตมากกว่านี้ไหม มากกว่า เพราะอะไร เพราะมันถ่ายโอนจากปัจจุบันไปอนาคต ปัจจุบันไม่ลดละอนาคตจะมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นจึงมีปัจจุบันอนาคต จึงออกมาเป็นห้าสิบสี่ ตัณหาภายในเรามีไหม ภายนอก ภายนอก จึงออกมาในและนอก จึงออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปด เพราะฉะนั้นในเล่มที่เจ็ดเจ็ดกล่าวออกมาในฐานะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวไว้อย่างพระสูตรเนี่ยยังไม่ลงละเอียดตรงนี้เลยใช่ปะ ที่เรารู้เราเข้าใจว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ในหมวดของอะไรเท่านั้นครับอภิธรรม การอภิธรรมเป็นตัวลงองค์ธรรมให้เราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นบางครั้งเราอ่านพระสูตรเราไม่เข้าใจนะเพราะเป็นการแสดงโดยอะไรปกคลาธิฐานโดยบุคคลเนาะ แต่ในอภิธรรมแสดงโดยอะไรธรรมาธิฐานและองค์ธรรมรับรอง อัน จึงเป็นเหตุให้อภิธรรมจึงเป็นประโยชน์ยิ่ง ทำให้เราศึกษาในพระสูตรเข้าใจ ขออนุญาตอ่านในเล่มของเจ็ดเจ็ด ข้อความที่สองร้อยหกสิบสาม ตัณหาว่าโดยสามอย่างตามที่แสดงมีกามตัณหา ตัณหาว่าโดยหกอย่างมีรูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาและธรรมตัณหา ตัณหาว่าโดยพิสดารหนึ่งร้อยแปด ได้แก่ตัณหาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้สามอย่าง ได้แก่มัตตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา และเป็นไป ในตัณหาที่ยินดีในอะไรรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ธรรมารมณ์ ตัณหาเหล่านี้ ยังมีทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต นอกจากนั้นแล้วยังเป็นไปด้วยภายในภายนอก จึงออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดเมื่อวิธีคิดตัณหาหนึ่งร้อยแปดอรรถกถาบอกวิธีคิดอยู่หน้าที่สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดแปดเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงหมดของอภิธรรมชี้แจงนะ จึงทำให้เราเข้าใจ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ท่องท่องตามนี้ฉะนั้นวันนี้คำขยายความของเวทนาปัจจยตัณหาจึงนำมาจากพระไตรปิฎกสามเล่มด้วยกันนะวันนี้เราก็ได้มีชวนะเสพในพระไตรปิฎกเรียบร้อยละคราวนี้เรามาดูต่อ ความเป็นไป ที่พระองค์ทรงตรัสสอน พระองค์ทรงตรัสข้อความหนึ่ง ในสารัตถประกาศนีอรรถกถา สังยุตตนิกายนิทานวรรคอภิสมยสังยุตตพุทธวรรคว่า เพราะอะไรหนอมีอยู่ตัณหาจึงมีตัณหาย่อมมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัย
เวทนา
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้พิจารณาไว้ในใจโดยแยบคายรู้ได้ด้วยปัญญาของตนว่า เพราะเวทนามีอยู่ตัณหาจึงมี ตัณหาย่อมมีเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย ที่เราสามารถมนสิการได้ เพราะพระองค์เป็นผู้อะไรมนสิการเป็นผู้ค้นพบเหตุให้เราได้ท่องจำ เมื่อพระองค์ทรงค้นหาเวทนาพระองค์ทรงค้นหาเหตุก่อนเหตุต่อว่า ภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่เวทนาจึงมีเวทนาย่อมมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัย เพราะว่าทุกอย่างต้องอาศัยการกระทบทั้งสิ้น รอบตัวเราวันวันหนึ่งกระทบหกช่องทางใช่หรือเปล่า กระทบทางตาหูจมูกลิ้นใจ ฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเรามีหกผัสสะกระทบทั้งวันแล้วหกผัสสะกระทบมานานแสนนานแสนโกฏิกัปแล้วใช่หรือเปล่า เมื่ออดีตแสนกัปก็กระทบอย่างนี้หรือเปล่า แม้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็กระทบอย่างนี้หรือเปล่า แม้เป็นอรูปภพก็กระทบใจอย่างเดียวใช่หรือเปล่ามีภูมิเดียวที่เว้นการกระทบชั่วคราวคืออาสัญญา นอกนั้นมีกระทบหมดเพราะไม่มีการกระทบเวทนาเกิดไม่ได้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงตรัสว่าเวทนานั่นแหละเป็นที่อาศัยโทษครับผัสสะนั่นแหละเป็นที่อาศัยเกิดของเวทนา ถ้าไม่มีผัสสะแล้วไซเวทนาจะเกิดได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เราได้พิจารณาไว้ในใจโดยแยบคายรู้ได้ด้วยปัญญาของตนว่าเพราะผัสสะมีอยู่เวทนาจึงมีเวทนาย่อมมีเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่ผัสสะจึงมี ผัสสะย่อมมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัย ถ้าไม่มีสองอย่างมาชนกันผัสสะจะไปรับการกระทบได้ไหม ไม่ได้ มีจักขายตนะอย่างเดียวผัสสะไม่รู้ไปกระทบอะไรจึงต้องมีจักขายะรูปายะผัสสะจึงรับการกระทบของอายตนะ ถ้าไม่มีตาผัสสะทำงานได้ไหม ไม่ได้มันเพราะมีตาอันเป็นไปในอายะภายในมีอายะภายนอกผัสสะจึงทำงานได้ ผัสสะกระทบคราวใดนำทุกข์นำโทษนำภัยมาสู่ตน ภิกษุทั้งหลายโลกนี้ถูกผัสสะครอบงำแล้ว เมื่อผัสสะครอบงำย่อมนำทุกข์นำโทษนำภัยในวัฏฏะสงสารอันยาวนาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อผัสสะกระทบสิ่งใดย่อมนำภูมิมาสู่ตน เมื่อสิ่งใดอันเป็นภูมิสู่ตนเมื่อนั้นเธอต้องยอมรับความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามโลกอันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นไปในสิ่งเหล่านั้น กระบวนการเกิดถ้าเธอเพลิดเพลินต่อสิ่งใดสิ่งนั้นนำภัยมาสู่ตน ถ้าเธอกลัวสิ่งใด เป็นปฏิฆะนิมิต สมัยนั้นเธอนำโทษมาสู่ตน ภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง ขอให้พวกเธอทั้งหลายจงไปนมัสการ ในปฏิจจสมุปบาทเพื่อหนทางในการดับทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่ผัสสะจึงมี ผัสสะย่อมมีเพราะมีอายตนะนี้เองเป็นตัวเหตุให้เกิดผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่สลายตนะจึงมี สลายตนะย่อมมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัย ถ้าสภาพในตัวเราไม่มีนามรูปแล้วไม่มีโอกาสกระทบได้ก็เหมือนกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตต่อไม่ชีวิตกระทบกัน เหมือนของที่อยู่ภายนอกไม่มีวิญญาณถือครองกระทบกันก็ไม่มีอะไร แต่เนื่องจากความเป็นภายในตนต้องเป็นไปโดยสภาพของนามและรูปมีอยู่ จึงก่อเกิดแห่งการกระทบได้ ทุกภพทุกภูมิย่อมมีนามและรูปไม่มีนามก็มีรูปก็ต้องอาศัยการเกิดขึ้นของสลายตนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้พิจารณาไว้ในใจโดยแยบคายรู้ได้ด้วยปัญญาของตนว่า เพราะนามรูปมีอยู่ผัสสะจึงมีผัสสะย่อมมีเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่เจตสิกขันธ์สามอันเป็นนาม กรรมชรูปจึงเกิดขึ้นได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้พิจารณาไว้ในใจโดยแยบคายจึงรู้ได้ด้วยปัญญาของตนว่าเพราะจิตเป็นใหญ่จิตไปได้ไกลจิตไปได้ไวจิตไปโดยไม่มีขอบเขตไม่ต้อง ไปได้โดยไวแล้วก็ทิ้งร่องรอยความสูญสลายหมด จิตไปเมื่อเช้านี้หมดเกลี้ยงแล้วใช่หรือเปล่า จิตกระทบเมื่อสักครู่หมดเกลี้ยงแล้วมันย่อมนำความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนมาสู่ตน ด้วยเหตุนี้แหละภิกษุทั้งหลายต้นเหตุแห่งวัฏฏะสงสารคือจิตเป็นใหญ่ ภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่นามรูปจึงมีนามรูปย่อมมีเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย วิญญาณนี้ไม่ใช่ร้องขอเพราะเป็นวิญญาณสมควรแห่งธรรม จึงเป็นหกวิญญาณที่ท่องเที่ยวในตัวเราอันเป็นวิบาก วันนี้วิญญาณท่องเที่ยวทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นวิญญาณฝ่ายวิบากใช่หรือเปล่า วิญญาณฝ่ายวิบากก็ต้องอาศัยกรรมเก่าที่ทำไว้ ภิกษุทั้งหลายวัฏฏะสงสารอันยาวไกลกรรมที่ทำไว้เจตนาที่สำเร็จแล้วพร้อมจะส่ง เจตนาที่สำเร็จในวันนั้นแลเป็นสหชาตกรรมะ ยังไม่มีโอกาสส่งแต่ถ้าส่งเมื่อไหร่วิญญาณได้รับในฐานะนามคณิกกรรมปัจจัย ในก่อนก่อนเคยทำกายวาจาใจด้วยสหชาตกรรมะแต่ส่งผลแล้วกลับมาส่งผลเป็นอปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารและอเนนชาภิสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่วิญญาณจึงมีวิญญาณย่อมมีเพราะเรามีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นของของตนถ่ายโอนกรรมไม่ได้ ไม่สามารถบอกเลิกเพิกถอนกรรมเป็นโมฆะก็ไม่ได้ เพราะกรรมนั้นแหละทำไว้ในอดีตภิกษุทั้งหลายเจตนาภิกขเวกัมมังวัฏามิเจตยิตวากัมมังกโรติกายเยนะวาจายะนมัสสา ก่อนกระทำสิ่งใดๆเป็นกุศลมนสิการก่อนถ้าทำแล้วสมควรแห่งการรับแน่นอน เพราะอะไรมีอยู่ภิกษุเพราะสังขารมีอยู่ในอดีตจึงมีวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารจึงเป็นปัจจัยให้วิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรหนอมีอยู่เจตนาอันเป็นอภิสังขารมาร เป็นมารที่ทำให้เธอเข้าไปปรุงแต่งอยู่สามอย่าง ปรุงแต่งด้วยกุศลอันเป็นปุญญาปรุงแต่งด้วยรูปกุศลก็เป็นปุญญา ปรุงแต่งระดับได้ฌานก็คืออรูปฌานก็เป็นอเนญชาปรุงแต่งในเรื่องของอกุศลกรรมเป็น อะอปุญญาภิสังขารมีอยู่ เพราะอะไรเพราะว่ามีกลไกซึ่งเป็นวัฏฏะสงสารที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายหลงในสิ่งที่ไม่เคยรู้เดินทางถูกบ้างผิดทางบ้าง เหมือนคนตาบอดที่เดินทางไปอยู่อย่างนั้นเพราะสิ่งที่ควรรู้กลับไม่เคยรู้สิ่งที่ควรรู้ได้แก่จตุสัจจังธัมมังวิทติปาตกังเท่ากับวิชาคือความจริงแห่งทุกขสัจจะตัวเดียวอีกสามสัจจะไม่ต้องพูดถึง เพราะทุกขสัจจะตัวเดียวที่ทำให้เรารู้ทุกข์ถ้าเรารู้ทุกข์เมื่อนั้นเราย่อมละสมุทัย เมื่อสมุทัยถูกละเราก็ได้นิโรธแจ่มแจ้งนิโรธแจ่มแจ้งอริยมรรคองค์แปด นั้นต้นทางในการขับไล่อวิชชาคือรู้ทุกข์แต่เราไม่เคยรู้ทุกข์ เรามีแต่หนีทุกข์ไปพึ่งสุข เพราะอะไรเพราะความไม่รู้ในอริยสัจจะสี่นี้เองจึงเป็นเหตุให้สังขารจึงมี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะไรหนอมีอยู่สังขารจึงมีสังขารย่อมมีเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย ที่ไล่องค์เพราะเนื่องจากเรากำลังแสดงผู้นี้ เพราะฉะนั้นในขณะที่ เวทนาเกิด ตามที่แสดงมาแล้วที่เราบอกท่านเสมอนะ อวิชชากับสังขารจึงเป็นอะไรครับ อดีตเหตุ อดีตเหตุถ่ายโอนผลเกิดขึ้นแล้ว ผลที่เกิดขึ้นได้แก่ ปัจจุบันผล ห้าองค์ นะครับของเก่านั่นแหละถ้าท่านเข้าใจถึงท่านก็จะเข้าใจได้เยอะ ส่วนตัณหาเป็นอะไรครับ ปัจจุบันในเหตุ นะครับต่อไปจะมีผลคืออนาคตผล เวทนากับตัณหาจึงเป็นคนละขั้ว หนึ่งเวทนาจึงอยู่ในปัจจุบัน การใช่แล้วปะปัจจุบันเหตุไอ้ปัจจุบันผล ส่วนตัณหาเป็นอะไรครับ ปัจจุบันเหตุ สอง เวทนา เวทนาจัดเป็น สวัสดีครับคุณพระ
ขออนุญาตรบกวนค่ะขอเวลานิดค่ะ
ได้เลยครับเป็นไงสบายดีไหมนะ
สวัสดีค่ะวันนี้วัน
สวัสดี
ของหมอมอบให้อาจารย์
โอ้ ขอบคุณด้วยนะขอบคุณ
ขนม คิดถึง
มหาเอกแล้วเตรียมจบนี่มหาบัณฑิตแล้วนะ